การเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย เป็นการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานการมีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน โดยมีข้อกำหนด 4.1 ถึง 4.14 วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อกำหนดที่ 4.14 สวัสดิการแรงงานกันค่ะ สถานประกอบกิจการต้องจัดให้ลูกจ้างทุกคนได้รับสวัสดิการที่สะดวกและเพียงพอดังนี้ 1. ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดถูกสุขลักษณะ จำนวนห้องน้ำห้องส้วมให้ดูตามพรบควบคุมอาคาร ต้องมีการดูแลรักษาความสะอาดให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะเป็นประจำทุกวัน 2. น้ำดื่มสะอาดตามมาตรฐานน้ำบริโภค โดยอ้างอิงคุณภาพน้ำดื่มตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ต้องมีจำนวนน้ำดื่ม1ที่สำหรับลูกจ้าง 40 คน และเพิ่มทุก1ที่สำหรับลูกจ้างทุกๆ 40 คน ถ้าเกิน 20 คน ให้ถือเป็น 40 คน 3. เวชภัณฑ์และยาที่ใช้ในการปฐมพยาบาล การรักษาพยาบาล กรณีนี้จำนวน ชนิดของเวชภัณฑ์และยา รวมถึงการต้องจัดให้มีห้องรักษาพยาบาล พร้อมเตียงพักคนไข้ พยาบาล รวมถึงแพทย์ ให้ดูตามกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิการในสถานประกอบกิจการของกระทรวงแรงงาน 4. สถานที่รับประทานอาหารและสถานที่สำหรับเก็บรักษาอาหารที่สะอาดและถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร กรณีมีการปรุงอาหารจำหน่ายให้กับลูกจ้าง ผู้ปรุงต้องตรวจสุขภาพประจำปีเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเดินอาหารด้วย กรณีที่มีการจัดที่พักให้ลูกจ้าง ต้องจัดให้มีปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น มีความสะอาด ปลอดภัย และพร้อมใช้การได้อยู่เสมอ เน้นเลยนะคะ ต้องสะอาดและปลอดภัยในทุกๆด้าน จัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพและสวัสดิการแรงงาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกจ้าง เช่น ส่งเสริมการออม การสร้างเสริมสุขภาพ การแข่งขันกีฬา การพัฒนาตนเอง การส่งเสริมอาชีพของลูกจ้าง เช่น การฝึกอบรม การจัดพื้นที่ให้ขายของ การศึกษาดูงาน การให้ความรู้ด้านอาชีพเสริมเป็นต้น จัดให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับการประกันสังคม กรณีนี้ต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมให้กับลูกจ้าง ทั้งนี้การจัดสวัสดิการต่างๆ ควรให้สิทธิลูกจ้างร่วมกันพิจารณาเสนอความเห็นด้วย โดยสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ ตามกฎหมายกำหนดอย่างน้อย 5 คน เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทนลูกจ้างในการประชุมร่วมกับนายจ้าง ในการพิจารณาจัดสวัสดิการต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อกำหนดที่ 4.14 สวัสดิการแรงงาน ซึ่งเป็นข้อกำหนดสุดท้ายของมาตรฐานแรงงานไทย นอกเหนือจากสิทธิตามกฎหมายแล้ว สวัสดิการต่างๆ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานที่สำคัญของลูกจ้าง คราวหน้าเราจะมานำเสนอในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานแรงงานไทย จะเป็นเรื่องใดคอยติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน